สวัสดีนะครับ สวัสดีเพื่อนๆ FC ชาว TikTok ทุกท่านนะครับ พอดีเมื่อไม่กี่วันที่ผ่านมาผมมีโอกาสได้เช่านี่เลย โอ้โห เป็น พระ นี่ครับ รูปหล่อหลวงปู่ทวดเบตงนะครับ เป็นพระหล่อปี 2505 โอ้โห เบอร์หนึ่งเลยนะ พระรูปหล่อเบอร์หนึ่งของหลวงปู่ทวดเลยนะครับ เดี๋ยวซูมนิดนึง โอ้โห นี่เลยนะฮะ ท่านผมเช่าองค์นี้มาในราคานะครับ หลักแสน นะครับ หลายๆคนคงจะไม่ตกใจถ้าพูดว่าหลักแสน แต่ถ้าผมพูดว่าองค์นี้เช่ามา หลักแสนต้นล่ะ ตกใจไหม ตกใจไหม หลายๆคนตกใจไหม ทุกคนมีพระองค์นี้อยู่ เคยเช่าพระองค์นี้อยู่ ตกใจเลยสิ แต่ผมอยากจะบอกอย่างหนึ่งว่าทำไมพระองค์นี้หลวงปู่ทวดเบตงเนี่ย เฮ้ย สภาพสวยๆอย่างนี้เนี่ย ควรจะเป็น1 ล้านขึ้นไป ใช่ไหมพูดกันตรงๆเลย ควรจะเป็นอย่างน้อยต้องมี 900,000 ถึง 1 ล้าน 1 ล้านเนี่ยผมว่า standard เลย เผลอๆเวลาขายนี่ต้องมีล้านขึ้น ล้านกว่าด้วยนะครับ แต่ทำไมองค์นี้ผมเช่ามาได้ราคาหลักแสนต้น เฮ้ย คลังเช่าถูกจังวะ หรือเฮ้ยคนขายทำไมขายตกควายวะ ทำไม ผมมีคำตอบครับ